ยุทธบาเร็ทต้าใช้ปืน
ซีแซด
อะไร ซี แซด เจ็ดสิบห้าดี
เจ็ดสิบห้าดี
ล่างเต็ม เอา
ห้านัด
อ่ะห้านัด เอาพี่ประแมนมา <laughs> ห้านัด บรรจุกระสุนพร้อม อ่า อ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป้าเป็นไงวะ เป้า อะทำไมมัน หายงั้นนะ เอา เคลียร์ อ่ะเคลียร์นะครับ เคลียร์ ห้านัด
ห้านัด
โอเค
เรียบร้อย
น้องวิวเป็นไรลูก วิวเป็นไรวะ เอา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  <laughs>